เหรียญเก่าเหรียญโบราณเหรียญหายากใครอยากได้ ติดต่อพี่จอยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle By Joy เช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พี่จอยมานำเสนอเหรียญเก่าๆนะคะ เหรียญเก่าเหรียญโบราณเหรียญหายาก เหรียญพวกนี้พี่จอยก็เก็บไว้ที่จริงมีมากกว่านี้นะคะ ที่มีใหม่กว่านี้ก็มีนะคะ ก็มีมากกว่านี้ วันนี้นำเสนอนะคะ ว่าใครนะคะอยากได้เหรียญเก่าๆแบบนี้ไว้เป็นที่ระลึกบ้าง เอาไว้ให้ลูกหลานบ้าง ก็ติดต่อพี่จอยมานะคะ พี่จอยขายให้ไม่แพงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จอยจะอ่า อ่าลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่เก่ามากๆเลยนะคะ เหรียญโบราณ อ่าบาง คนบางท่านนะคะ อาจจะยังไม่ได้เก็บไว้นะคะ อยากจะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชม ก็ติดต่อพี่จอยได้นะคะ พี่จอยจริงๆเก็บไว้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เอาแบบ ที่หาเจอนะคะ ที่พบเจอง่ายๆนะคะ ที่เก็บไว้ก็ยังไม่ได้เอาออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เหรียญสิบบาท เหรียญห้าบาทรุ่นใหม่ก็ยังมีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญบาท เหรียญบาทตาครุฑ เหรียญบาทหลังเอ่อ ตราแผ่นดินนะคะ หรือว่าเหรียญบาท สุพรรณหงส์ เหรียญสตังรูนะคะ เหรียญสตังแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญเซี่ยวเหรียญ ต่างประเทศนะคะ ก็มีนะคะ แล้วก็ เหรียญ ปีกาญจนาภิเษกชนิดราคาหนึ่งบาทห้าบาท พี่จอยก็มีนะคะ เพื่อนๆจ๋า ติดต่อพี่จอยได้นะคะ พี่จอยก็ขายเกินหน้าเหรียญไม่มากนะคะ ถ้าใคร อยากได้ไว้เก็บสะสมก็ติดต่อพี่จอยมาเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเพื่อนๆชอบ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะ ทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลินได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเก็บสะสมก็ ติดต่อพี่จอยได้นะคะ ถูกใจเหรียญไหนต้องการเหรียญอะไร ก็ สอบถามมาได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเผื่อพี่จอยมีก็จะได้อ่า ให้ ติดอ่าก็จะได้พูดคุยกันนะคะ ว่า ต้องการ ซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ รับรองว่าขายไม่แพงนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้สวัสดีค่ะ